สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ 25 น.ครับ สันติสวัสดิมนต์จัดร่วมกับคุณ
ค่ะ ต้นอ้อตันเจริญค่ะรายการของเรานะคะมีทุกวันศุกร์แล้วนะคะท่านผู้ชมติดตามได้นะคะทางSiamSport
ครับ
News TrueVision นะคะแล้วก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook เช่นเดียวกัน search เข้าไปคำว่า 25 นก็เจอรายการของเราเลยค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องครับ ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า
ค่ะ
25 น.เป็นช่วงเวลากลางคืน
คนกลางคืนค่ะ
เรื่องราวต่างๆที่เรานำเสนอจึงเป็นเรื่องราวของคนกลางคืน เพราะว่าในกลางคืนนั้นมีมนต์เสน่ห์มากมาย
ค่ะ
คนถึงไม่ชอบอยู่บ้าน
ไม่อยากอยู่ค่ะอยากไปลานลาเวลากลางคืนนี้มันไม่ร้อนด้วยนะคะคุณอาและอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าแต่ละสถานที่เนี่ย น่าไปเหลือเกินเสียงพงเสียงเพลงเอ่ยไหนจะแบบว่ามันมีให้แบบว่าได้ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคุณอาค่ะ
เที่ยวอะไรกลางคืนนักหนา
แหมเวลากลางคืนมันเป็นเวลาที่แบบว่าบางทีต้องปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างอันนี้หนูยกตัวอย่างนะในปาร์ตี้กับเพื่อนเอ่ยไหนจะนัดประชุมงานแต่ก็ต้องไปนั่งร้าน
ประชุมอะไรกันทั้งคืน
อาหารไงนัดประชุมแบบว่าเออไม่ได้แบบว่าทางการ
ประชุมในที่ทำงานไม่ได้กลางวัน
อ่ะสมมุตินัดแล้วแต่แบบว่าบรรยากาศโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนั่งคุยกันไปด้วยทานข้าวกันไปด้วยประมาณนี้
ทานข้าวอย่างเดียวเหรอ
ยังประมาณนั้นค่ะฟังเพลงด้วยอะ <laughs> จริงๆอะจริงๆค่ะคุณอาค่ะเวลาคนที่แบบว่านัดกันเวลาไปทานข้าวนอกบ้านประชุมงานอะจริงๆอะเขาคุยงานแค่10
ฟังเพลงอย่างเดียวเหรอ ใช่อ่าฮะ
นาทีอะนอกนั้นลันลาค่ะคุยกันค่ะ
ลันล้ากันนะครับ ลันล้านี่ไม่ใช่กินข้าวอย่างเดียวนะกินเหล้ายาปลาปิ้งด้วย
ก็มีบ้างค่ะคุณอาค่ะธรรมดาของ
ไม่ผมว่าไม่บ้างนะเพราะว่าไอ้เรื่องการกินเหล้ากลางคืนเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้ตำรวจเขาต้องมารณรงค์ตอนนี้ก็คือเมา
<laughs> คนทั่วไป ค่ะ
อย่าขับ
อ๋อเมาไม่ขับใช่ไหมคะ
ครับ ก็เพราะว่า
แล้วจะทำยังไงดีล่ะคุณอาคะ
เอายังไงดีก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าท่านผู้ชมมีประสบการณ์ในเรื่องกลางคืนเวลาไปกินเหล้ากลางคืนเอาเหล้ายาปลาปิ้งจะบีเบียร์หรืออะไรก็ตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
มันกินแล้วสนุกไหม
ก็ถ้าสำหรับต้นอ้อจริงๆไม่เป็นคนไม่กินแต่คือชอบอยู่กับเพื่อนถ้าเพื่อนกินแล้วก็แบบเออเฮฮาด้วยสนุกด้วยอย่างนี้
นี่เขาด้วยนะ ไอ้เรื่องเหล้าเนี่ยกินเพราะเขาบอกว่ากินเหล้าเข้าปากความทุกข์ยากก็หมดไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม แล้วไอ้
<laughs> ค่ะ
คนเราเวลาดื่มเหล้าเนี่ยก็เลยบอกเขาก็ขวดเดียว
แก้วเดียวแก้วเดียว
แก้วเดียวก็พอ โน่นเลยครับ
คุณอา
ไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไปถึงเช้าไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าอะไรกินเหล้านี่มันเพลิน
เช้า <laughs> บางทีเช้า ค่ะ ใช่
แล้วก็เพลินไปกว่าจะรู้เนื้อตัวก็เมาเสียแล้ว
บางที ก็บางทีแบบว่าเพลินเหมือนเพื่อนนะบางทีเห็นไหมสังเกตหลายๆคนนะท่านผู้ชมเวลาที่ไปกับเพื่อนอ่ะเพื่อนให้กินแก้วเดียวแต่ชงให้อยู่นั่นแหละอยู่ฝั่งคนที่ชงอะไรอย่างเงี้ย
ก็แก้วเดียวคุณต้นอ้อเขาจะผิด
ทำไมอะคะ
เขาแก้วเดียวจริงๆ ก็เขาดื่มทีไรก็แก้วเดียวไปแก้วไปนั้นน่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนแก้ว
แก้วเดียวอะไร อุ้ย คุณอาเล่นมุก <laughs> แก้วเดียวจริงๆเออเนาะแต่เติม
อ้าว เขาเปลี่ยนแก้วเปล่าเฮ้ยผมขอกินแก้วเดียวเท่านั้น
ก็ เออพอถาม
ก็กินแก้วนั้นน่ะ
เออเวลาบางทีหนูถามคุณพ่อบางทีคุณพ่อไปงานแบบปาร์ตี้กับเพื่อนเนาะบอกคุณพ่อกินเหล้าเยอะป่ะเนี่ย
แก้วเดียว
บอกโอ้กินแก้วเดียว <laughs> ประจำเลยอ่ะกินเยอะไหมแก้วเดียว
ก็ถามพ่อสิ
พ่อถึงว่า
ก็ท่านกินแก้วเดียวนั่นแหละจะลินกี่ครั้งไม่ได้พูดไม่เกี่ยวกันก็แก้วเดียวก็นั้นไม่เปลี่ยนแก้ว
นิดนึง จริง แล้วคุณอาเป็นป่ะคะแก้วเดียวไหม
เป็นก็แก้วเดียว
เอาหนูก็แก้วเดียว
<laughs>
<laughs> เอาเรื่องจริงเนาะ
จริงครับนี่เรื่องนี้ก็เลยเอามาเล่ากันสู่ในชั่วโมง
ค่ะ
25 น.เพราะผมทราบดีว่าไอ้ชั่วโมง
ค่ะ
25 น.เนี่ยเป็นชั่วโมงที่เป็นของคุณเองคุณอยากจะทำอะไรก็ทำบ้างจะกินเหล้าก็กินไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
บ้างจะทำอย่างอื่น ละล้าก็ว่ากันไปนะครับ
ลาลาลาไปเมาเมามอยกันได้คุยได้ค่ะ
มาว่ามอยกันไปนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาสิคุณอ้อ
ยังไงคะคุณอาค่ะเมาแล้วเราก็
เมาแล้ว
ง่วงเมาก็ง่วงง่วงก็ขับรถไม่ไหวอะไรอย่างนี้
แล้วทำไง
หนูก็เนี่ยแหละแต่สำหรับหนูอะคือเป็นประเด็นที่ว่าเราไม่ดื่มแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยสิ
เขาดื่ม
ถ้าเขาดื่มอะมันมีแอลกอฮอล์เกิดขึ้น
ใช่
มีด่านนะคุณอา
เอาแน่นอน
ด่านนะ
ดึกดื่นตำรวจตั้งด่านเลย
ค่ะ
ตั้งด่านเพื่อจะตรวจวัดคนที่ขับรถว่ามีแอลกอฮอล์เท่าไหร่
จริง คุณอาคะนี่ขอเรื่องเมาส์
เล่าเลยเพราะว่าดูเที่ยวอยู่กลางคืนนะลูก
หนูอยากเล่า จริงๆอะหนูว่าคือแบบว่าเออก็เป็นสาวสังคมก็คือนัดเพื่อนปาร์ตี้แต่ตัวเองจริงๆจริงๆอะไม่ดื่มค่ะแต่ก็มีบ้างตามพิธีแต่เพื่อนน่ะแต่ละคนน่ะคอหนักกันบ้างยิ่งเพื่อนสาวๆชอบดื่มไวน์บ้าง
จ้าตอนคืน ไม่ดื่ม เดี๋ยวนี้สาวๆดื่มเหล้าเก่งดื่มไวน์เก่งนะ
เออดื่มไวน์ sparkling wine นู่นนั่นนี่เอาดื่มมาแล้วเขาโดนด่านล่าสุดก็ไปที่ทองหล่ออันนี้เพิ่ง
โอ้ด่านนี้ดังมากดังมาก
เกิดเมื่ออาทิตย์ <laughs> ที่
ด่านทองหล่อดังมาก
เกิดขึ้นอาทิตย์ที่แล้วคุณอาค่ะ
เป็นไงล่ะ
ชีก็หนีไม่ได้ไง <laughs> เจอด่านเข้าไป
ชี้หนีไม่ได้แล้วพาหนีได้
ชีก็หนีไม่ได้ตอนแรกกันนะ <laughs> คือแบบว่าจะถึงด่านละ
แล้วไง
คือก็กลับรถเอ้ยกลับแกกลับไหวนะบอกโอเค <laughs> แล้วก็แบบว่าอ้อก็ไม่แบบไม่ดื่มใช่ปะอ้อก็แบบเอ้ยก็เป็นห่วงเพื่อนแบบหน้าแดงมากโอเคเข้าไปพอถึงเจอด่านอยู่ข้างหน้า
โอเค ได้ไหม
จอดนิ่งแป๊บหนึ่ง แต่
อ้อขับ
หนูไม่ขับแต่เขาขับแต่ก็คือต่างคนต่างกลับไงคะเขาก็เล่าให้ฟังว่ามาถึงด่านแป๊บหนึ่งชีก็
เขาขับ แล้วไง
คือเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้แล้วตำรวจเห็นแล้วก็เรียกมานี่มานี่เขาก็ไปจอดเสร็จแล้วเขาก็เอามาให้ตรวจแค่เพื่อนนะ
บอกแล้วเลย เอาอะไรให้มาตรวจ
ตัวเป่าคุณนะคะ
โอ้เครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์
ก็จะมีเครื่องตรวจอะ ที่มันแบบว่าให้เรา
ใช้เป่า
เป่าเข้าไปแล้วก็เจอ
แล้วมันจะมีเข็มบอกเลยว่าใน่ร่างกายเรานะมีแอลกอฮอล์มากน้อยอย่างไรถูกไหม
ใช อ๋อฮะใช่อันนี้ค่ะคุณเพื่อนเขาก็
แล้วไงต่อ
รู้ตัวเองว่าดื่มไปเยอะไงเขาก็ไม่ได้เป่าเขาก็เหมือนดูดอะ
จ้ะ
<laughs> ทำเป็นจะแบบเป่าแต่ทำเป็นดูดก็
ตำรวจเห็นไหม
ไม่ให้ตำรวจบอกเป่าไหมดิมันก็พิ้วไปแค่เนี้ยขึ้นมาเต็มเลยคุณอาคะ
ขนาดพิ้วเลยนะ
คุณอา
ถ้าเป่าจริงเนี่ยไอ้เครื่องตรวจระเบิดได้เลย
โอ้ยตายโดนไป2,000โทรมามา มอยให้หนูฟังบอกฉันกินไปประมาณ500-600เองฉันโดนค่าเป่าไป2,000
2,000
โอ้ยอย่างนี้ทำไงดีคะคุณอาคะ
อันนี้เราเป็น นี่แหละครับ วันนี้
ค่ะ
25 น.จะบอกวิธีการให้รู้ว่าไม่ต้องไปกลัวแล้วกินมันให้เต็มที่เลยกลางคืนอ้าว
ค่ะ อ้าว เราจะโดน2,000เหมือนเพื่อนหนูไหมอ่ะเพื่อนต้นอ้อเขาโดนไป2,000นะคุณอา
ไม่โดน ไม่โดนเพราะนี่แหละครับวันนี้ผมจะส่งให้คุณต้นอ้อไปที่สถานที่หนึ่ง
ค่ะ ให้หนูไปเมา
เบาเต็มที่เลย
จริงดิ
แล้วคุณก็ไม่โดน
ทำไม่โดนได้ไงอ่ะหนูไม่ขับใช่ไหมไม่เกี่ยว
อุ๊บอิบไปก่อนไม่บอก
อ๋อฮะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณต้นอ้อนะครับ
ค่ะ
ไปสถานที่ที่หนึ่งซึ่ง
คุณอาเล่าให้หนูฟังหน่อยไปไหนให้หนูไปไหนคะ
จะเรียกว่า จะเป็นร้านขายเหล้าขายเบียร์
อ๋อแถวไหนคะ
อยู่ถนนเกษตรนวมินทร์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นร้านขายเหล้าขายเบียร์ร้านเดียวเนี่ยนะที่เรียกว่า safety zone
ค่ะ
คือหมายว่าคุณกินได้กินเหล้ากินเบียร์ได้เลย
ให้หนูดื่มเต็มที่ให้หนูดื่มเบียร์เต็มที่ดื่มอะไรที่เมาเต็มุที่เลย
ได้ ค ณกินได้เต็มที่ดื่มได้เต็มที่
ค่ะ
แล้วคุณสบายใจว่าคุณกลับบ้านสบายรับรองตำรวจไม่จับ
หนูก็ยังงงอยู่เลยค่ะ
ไม่ต้องงงครับคัด2ต่อไปเนี่ยนะครับเบรก2ต่อไปผมจะให้คุณต้นอ้อไปสถานที่แห่งนั้นแล้วท่านผู้ชม สังเกตให้ดีนะครับคุณต้นอ้อจะมาเล่าให้ผมฟังว่าไปทำอย่างไรถึงปลอดภัยทั้งที่ดื่มสุรายาเมาเต็มที่เลยครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ โอเคค่ะ